โอ้ยระวังนะระวังนะ โน้ต
อ่ะพี่โนตโดนนะ
หลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้ เจ็บพี่เจ็บ
เอาไอวอหายโอ้ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับก็คือคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่อง3วิธีตั้งไอวอลยังไงให้แบบไอวอลไม่หายแล้วก็สองสาเหตุที่ตั้งไอวอลแล้วมันหายนะฮะแต่ว่าคลิปต่อไปเนี่ยก็คือเป็นการพากเอานะครับตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ยก็คือพากสดนะแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็เป็นการพากแต่ไม่รู้ว่าคนดูคิดยังไงนะแต่ว่าตอนผมพากมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวไปชมกันครับ สิ่งแรกนะครับก็คือการที่เรามีมือเปล่านะฮะหรือว่ามีอาวุธประชิดนั่นเองนะครับผู้ชมอาจจะสงสัยว่าในระหว่างที่เราตั้งไอวอลเนี่ยแล้วไอวอลมันหายไปไหนนะครับผมก็ขอตอบเลยนะครับว่าไอวอลคุณเนี่ยจะหายไปต่อเมื่อคุณกดวิ่งตามด้วยไอวอลแล้วก็วางนะครับ หรือไอวอลคุณเนี่ยจะหายไปต่อเมื่อคุณวิ่งตามด้วยไอวอลนั่งวางนะครับผู้เล่นที่เล่นเก่งๆชำนาญเนี่ยมักจะตั้งไอวอลแล้วหายนะครับส่วนผู้เล่นที่ไม่ชำนาญเล่นไม่เก่งหรือว่ากำลังจะหัดเล่นตั้งไอวอลเนี่ยก็จะไม่หายนะครับเช่นเรากดวิ่งก่อนเนี่ยตามด้วยไอวอลวางก็จะหาย มันก็จะมาอยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะครับหรือว่าเรากดวิ่ง ไอวอลแล้วก็วางก็จะคำว่ามันหายแล้วมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับหรือจะวิ่งไอวอลวางเห็นปะไอวอลมันหายไปอยู่นู่นฮะพูดง่ายเลยคือเมื่อเราตั้งไอวอลแบบชำนาญหรือว่าตั้งไอวอลแบบเร็วๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสหายนะครับหรือบางครั้งที่เราตั้งไอวอลเนี่ยก็มีโอกาสหายไปเลยก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าหากว่าเรานั่งตั้งไอวอลเนี่ยมันจะมีโอกาสหายไหมก็มีโอกาสเช่นกันนะฮะผมจะทำต่อเนื่องให้ดูแล้วกันนะฮะนั่งวางไอวอลหายนั่งวางไอวอลก็หายแล้วก็นั่งตั้งวางไอวอลแล้วก็หาย หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราเจอคู่ต่อสู้แล้วเรานั่งใต้วอลเนี่ยก็หายไปเลยก็มีครับ สิ่งที่สองนะครับก็คือการที่เรามีอาวุธประชิดนะครับเช่นดาบกระทะมีดไม้เบสบอลนะครับก็มีโอกาสไอซ์วอลหายเช่นกันนะฮะเช่นตอนนี้ผมถืออาวุธประชิดอยู่นะครับวิ่งไปไอวอลวางหายวิ่งไปไอวอล วางหายวิ่งไปไอวอลวางก็หายเช่นกันแล้วก็มีโอกาสไอวอลหายไปเลยก็มีนะฮะเหมือนเดิมถ้าหากว่าเราวิ่งนั่งตั้งไอวอลเนี่ยแล้วเราถืออาวุธประชิดแบบนี้เนี่ยวิ่งนั่งตั้งไอวอลเนี่ยก็หายเช่นกันนะครับ เห็นปะก็ถ้าหากว่าเราตั้งไอวอลเร็วๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะที่มันจะเป็นบั๊กของมันนะครับ ก็ขอพูดความเดิมเลยนะครับว่าหากว่าเราเริ่มจากการวิ่งก่อนเนี่ยแล้วเรากดตั้งไอวอลแบบเร็วๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสหายไม่งั้นก็หายไปเลยก็เป็นไปได้ครับถ้าหากว่าตอนที่เราตั้งไอวอลแล้วเราไม่อยากให้ไอวอลมันหายเนี่ยผมก็จะมี3วิธีด้วยกันนะครับ วิธีหนึ่งครับเพียงแค่เราถือปืนหลักเนี่ยหรือว่าปืนพกนะครับก็สามารถตั้งไอวอลแบบเร็วๆได้นะฮะแบบจะไม่มีบั๊กมาขวางกั้นนะฮะไอวอลก็จะไม่หายด้วยนะครับแต่ขอย้ำนะครับว่าต้องถือปืนตั้งไอวอลนะครับหรือว่าเราจะถือปืนพกนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับถือปืนตั้งไอวอลก็ไม่บั๊กแล้วนะฮะเพราะเห็นนะครับคนที่ทำไฮไลท์พวกตั้งไอวอลยิงตั้งไอวอลยิงเนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะ แบบไม่ต้องติดบั๊กเลยนะครับ ส่วนวิธีที่2ครับก็คือเราจะถืออาวุธประชิดก็ได้หรือว่าเล่นมือเปล่าก็ได้นะครับเพียงแค่เราวิ่งกระโดดวาง ice wall แค่นั้นเองฮะเพียงเท่านี้ก็ไม่มีบั๊ก ice wall หายนะครับประมาณนี้ วิธีที่3ไม่ง่ายครับเพียงแค่เราเนี่ยทำช้าๆก็ไม่ติดบั๊กแล้วนะครับก็เล่นคล้ายๆเหมือนผู้เล่นใหม่นั่นแหละฮะหรือว่าจะเป็นการนั่งตั้ง ice wall นะฮะทำช้าๆก็ไม่ติดบั๊กแล้วนะครับสรุปวิธีที่3นะครับก็คือหากว่าเราตั้ง ice wall เร็วๆเนี่ยก็จะมีโอกาสบั๊กหากว่าเราตั้ง ice wall ช้าๆก็จะไม่บั๊กนะครับเท่าที่ผมศึกษาเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ก็จากสวัสดีทุกคนนะครับ เอาละฮะตอนนี้ผมก็สุ่ม skin ปืน SCAR เรียบร้อยแล้วนะครับอันต่อมามาดูส่วนของการอัปเกรดกันบ้างฮะส่วนของเลเวล1เนี่ยก็จะเป็น damage บวก1อัตราการยิงบวก1แล้วก็ความเร็ว reload -2นะฮะเลเวล1ก็มีเพียงเท่านี้ครับส่วนเลเวล2เนี่ยก็จะลดความเร็ว reload เหลือ1นะฮะแล้วก็ขึ้นรายชื่อเอฟเฟกต์สีแดงตอนเราสังหารนะครับส่วนเลเวล3เนี่ยก็จะได้โมเดลใหม่นะครับเลเวล2ก็จะเป็นแบบนี้ส่วนเลเวล3ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแตกต่างกันเลยนะฮะส่วนเลเวล4เนี่ยตอนที่เรายิงคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะขึ้นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับแล้วก็อัปเดตอัตราการยิงเป็นอัตราการยิงบวก2นะครับส่วนเลเวล5นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์การยิงนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับเมื่อเราสังหารแล้วเนี่ยก็จะขึ้นฉลามกินศพอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเลเวล6เนี่ยก็จะเป็นโมเดล skin ปืนใหม่นะครับแล้วก็ลดความทนทานของเกราะกับหมวกอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ตอนที่เรายิงกับคู่ต่อสู้นะฮะต่อมาก็เลเวล7นะครับก็คือได้โมเดล skin ปืนใหม่นะครับก็ได้ท่าทางพิเศษด้วยนะครับ skin ปืนตัวนี้ผมคงไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับเพียงแค่เล่นให้ดูเท่านั้นนะฮะก็ถ้าอยากดูรีวิวเนี่ยก็สามารถไปชมช่องอื่นได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หัวสาม นี่หัวสามตัว
โอ้ยชิบหายแล้วโดนยิงหัวแน่ๆเลยจุกแวบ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 หลบได้
บ้านตัวหนึ่ง
บ้าน L ตัวหนึ่งบ้าน L บ้าน L ว่าละหัวต้องบิน หลังเข้าด้วยชิบหายละโดนผมแล้วตัวหนึ่งอ่ะบนหลังคากับผมเลยเห็นปะบนหลังคาโดดลงมาแล้ว
เจ้าเจ้าเวได้
ได้ไฮไลท์สกายยังพี่นนท์ เนี่ยสกา
ไม่เอาไฮไลท์ไม่เอาไฮไลท์
ยกับไทเกอร์สกายกับไทเกอร์
เขารีเสิร์ชมา
research อะไรพี่ไม่เล่น research พี่ไม่
พี่ซื้อปืนอะไรอ่ะ
พี่ก๊อก18
โอ้มี M500 อ่ะไม่เป็นไร
นนท์อยู่คนเดียวนะ
ผมไม่มีไอวอล
ไม่ชุบด้วย
เฮ้ยมาแล้วพี่มาชิดแล้ว
โอ้โหหัวแตกเจ็บมากเจ็บมากยังไม่ได้คิดเลย อีกร้อย
ผมถอยนะ
โอ้มันเจ็บนะ ได้ อ๋อ นี่คือคิดมาชาร์จคาวงเลย ทำไมมีแต่ไทเกอร์กับพี่ว่าตายอะไทเกอร์สงสัยเราไม่ได้ออกโรงแล้วมั้งตอนนี้ไทเกอร์ไทเกอร์พลังหมดแล้วเหรอไทเกอร์
จะออกลงละ ยังเหลือเป็นพันล้านอ่ะ โอ้
พันล้าน
ไม่ไหวเลยนะ
โอเคทำได้หนึ่งตัว
โก้โคล่ามัดเลย
อยู่กับพี่สามตัวเลยสามสี่ตัวเลยครับผมอะ โอ้ยเรียบร้อย
เอาโอ้
เออ เออเออเออ เอ
โอ้โหไม่โดน
อยิงแล้วออกเดินออกโน้นแบบนี้
ไอ้ ใช้แสงขอใช้แสง
วิ่งเลยพี่โน้ตวิ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะใช้เสียงปากกาซะหน่อยโอ้
พี่โน้ตวิ่งมาจริงทำเลย
ใครจะวิ่งไวกับผมมาเอาผมจะวิ่งไปนู่นนะผมจะวิ่งทิศซ้ายนะ
แล้วพี่โน้ตยิงไม่โดนได้ไง
ยาฮูโอ้ยโดดข้ามหน้าต่างไม่ได้โอ้โคตรเกลียดบั๊กนี้เลยไม่กล้าดันแล้วไม่กล้าดันสูงแล้ว
ไม่
ไทเกอร์พี่มีอะไรเลย พี่มีแอล
เคตั้งไอวอพี่เค
มี เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ไม่ไหวเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว โดนประมาณ40ไป
แม่งวิ่งออกไม่ทัน
ออกไปห้องนี้ออกไปห้องนี้
ไม่ไหวแล้วนะ
นี่สกาทั้งเกมไปเลยเนี่ยจะสกาทั้งเกมมันเนี่ยเกมสุดท้ายแล้วเนี่ย เชี่ย ล้มล้มล้มบนล้ม บนล้มบนล้มนะกิม
โอเคครับเดินไปหนึ่งอ๋อไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เนาะ
มันยังนอนอยู่
เออ
ใช่ป่าวะงง
สุดอยู่ตรงไหนบ้างสุด
อะไรเนี่ย
กาโคตรคม
เจ๊เจ็บมากพี่อันนี้เจ็บมากมาแล้วพี่เสียงใกล้ๆเลย
ไม่ควักเลยล่ะ
โอ้ยโอ้ยตกใจหมดตกใจหมด <laughs> นึกว่า damage มาก
เพราะว่าเลย
ได้แล้วได้แล้ว